ห่างกันแค่ไหน เขาซึ่งวางกันไว้ รักยังได้บูชา
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาสที่ประสานความรักภิรมย์
คู่ใครคู่เขารักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรมเรื่อยไป
ประพันธ์เพื่อนรักของฉันที่เรียนอยู่ที่อังกฤษด้วยกัน แต่เสียดายที่เรียนจบกลับกรุงสยามไปเสียก่อน ได้ส่งจดหมายมาหาฉันหลายฉบับ เนื้อความเล่าถึงการเดินทางกลับกรุงสยามและการใช้ชีวิตที่นั่น ฉบับแรก ประพันธ์พรรณนาถึงความทุกข์ที่ต้องกลับไปยังกรุงสยาม บ้างก็ช่างน่าขำที่หนุ่มผู้หลงใหลในวัฒนธรรมตะวันตกอย่างเขาต้องร่อนเร่กลางทะเลผืนกว้างเพื่อกลับไปยังบ้านเกิดเช่นนั้น
ขอให้นึกดูเถิดเพื่อนรัก ต่อไปฉันจะไม่มีเวลาไปดูละครอย่างที่เราเคยไปด้วยกันบ่อย ๆ ในลอนดอน ไม่ได้ไปกินอาหารด้วยกันที่เรสตอรอง
ประพันธ์บรรยายถึงความทุกข์ให้ฉันฟังอย่างละเอียด ครั้นบางทีก็เล่าถึงแม่ลิลี่ หญิงคนรักที่เคยคบหากันตอนอยู่ที่ลอนดอนอยู่นานโข ฉันนึกๆไปแทบอยากจะเอาลิลี่มาเสียด้วย แต่นึกสงสารหล่อนที่จะต้องตกไปอยู่ในหมู่คนอันศิวิไลจะทานทน ประพันธ์ยังเล่าอีกว่าเขาพบผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกตาต้องใจ เธอชื่อมิสมิลเลอร์
นี่หล่อนชื่ออะไรหรือ
ฉันชื่อมิสมิลเลอร์
แล้วหล่อนจะไปที่ใดหรือ
ฉันจะไปอียิปต์ เมื่อถึงอียิปต์ ประพันธ์ก็ต้องพบกับความจริงว่า มิสมิลเลอร์เธอมีหวานใจมาคอยรับอยู่แล้ว หลังจากที่ประพันธ์กลับถึงกรุงสยามแล้ว เขาก็ถูกคุณพ่อพาไปคุยกับคนใหญ่คนโตมากมาย คุณพ่อท่านมีความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือประพันธ์ให้ได้รับราชการในพระราชสำนัก แต่ตำแหน่งในราชสำนักนั้นดูท่าจะเต็มเสียหมด สัก7 วันหลังจากที่ประพันธ์กลับมา เขาก็ถูกคุณพ่อและคุณแม่ท่านจับคลุมถุงชน
นางผู้นั้นชื่อแม่กิมเน้ย เป็นลูกสาวอากรเพ้ง หากลูกได้คู่ครองอย่างแม่กิมเน้ย พ่อคงจะสบายใจ
ฉันได้ยินพ่อสรรเสริญเยินยอ ฉันก็เชื่อว่าเขาดีจริงอย่างพ่อว่า แต่ฉันไปเรียนถึงยุโรป จะให้ฉันมาแต่งงานกับคนถุงชนคงไม่ได้
คุณพ่อท่านเอะอะโวยวายใหญ่โต จนคุณแม่ท่านต้องเข้ามาไกล่เกลี่ย ได้ความว่าให้ประพันธ์ไปดูตัวกับแม่กิมเน้ยเสียก่อน แล้วจึงค่อยตกลงสู่ขอกัน หลังจากได้ข้อสรุปแล้ว ประพันธ์จึงรีบไปถามความจากน้องสาวอย่างประไพ
<laughs> นี่รู้จักแม่กิมเนยหรือเปล่า หล่อนเป็นอย่างไรหรอ พี่หวังว่าหล่อนจะไม่เป็นนางงิ้วตุ้งแช่อะไรเทือกนั้นนะ
คุณพี่ก็คอยดูเองละกันค่ะ
นอกจากนั้นประพันธ์ก็บ่นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวตามประสา ฉันได้อ่านก็รับทราบถึงความทุกข์นั้นดี หลังจากจดหมายฉบับนั้นเขาก็เขียนต่อมาอีก คราวนี้เขาได้เข้ารับราชการแล้ว โดยคุณหลวงพิพัฒน์ไปจัดการให้ และเขายังได้ไปดูตัวกับแม่กิมเนยแล้วเสียด้วย เขาเปรียบหน้าตาของหล่อนเหมือนนางซุนฮูหยิน
การแต่งตัวของหล่อน มีใส่เสื้อผ้าดีๆ แฟชั่น แต่ใส่เครื่องเพชรมากมาย พะรุงพะรังเหมือนต้นคริสต์มาสเคลื่อนที่ นี่ใช่แม่กิมเนยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ทั้งคู่คุยกันอยู่สักพัก ก่อนที่ประพันธ์จะขอตัวออกมาในเวลาต่อมา ครั้งนั้นประพันธ์ได้พบกับหญิงสาวผู้หนึ่งที่ถูกตาต้องใจที่โรงพัฒนากร บัดนี้เขาสืบทราบแล้วว่าเจ้าหล่อนเป็นใคร นางชื่ออุไร พรรณโสภณ ลูกสาวพระพินิจพัฒนากร ได้ข่าวว่าเจ้าหล่อนเป็นผู้หญิงสมัยใหม่โดยแท้ ประพันธ์ได้ข่าวว่าเจ้าหล่อนเต้นรำได้อีกด้วย พอดีกับปีนี้จะมีโรงเต้นรำ และประไพเองก็รู้จักกับแม่อุไรเสียด้วย ประพันธ์เพิ่งส่งจดหมายหาฉันหลังจากหยุดเขียนไป1 เดือน เขาเล่าว่าเมื่อวันที่2 ประไพน้องสาวที่ดีของเขาได้เชิญแม่อุไรให้ไปดูการแต่งไฟทางลำน้ำ ฉะนั้นเขาและแม่อุไรจึงมีโอกาสพูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้น เขากล่าวว่าเขาไม่สามารถสาธยายความงามของหล่อนได้ ว่าเจ้าหล่อนเป็นคนสวยงามน่ารักน่าพึงพอใจปานใด เขาเองก็ไม่ใช่จินตกวี เช่นนั้นเขาจึงบอกเพียงว่าแม่อุไรเป็นหญิงสาวที่งามที่สุดที่เขาเคยได้พบในกรุงสยาม และไม่ใช่งามแค่รูป ทั้งกิริยาก็งามยวนใจ เสียงพูดก็ไพเราะราวกับเสียงดนตรี
ฉันเองนะฉันเห็นเธอถูกชะตามากเธอเต้นรำเป็นใช่ไหม
ใช่ ฉันเต้นรำเป็น คุณประพันธ์เองก็เต้นรำเป็นใช่หรือเปล่า
ใช่ฉันเต้นรำเป็นและชอบการเต้นรำมาก ถ้ามีโอกาสเรามาเต้นรำด้วยกันนะ
ได้สิ
เขากับแม่อุไรคุยกันราวกับสนิทสนมกันมาเสียนาน แล้วก็พบกันอีกครั้งที่งานฤดูหนาว โดยมีประไพเอื้อเฟื้อให้ ต้องพูดเลยว่างานนั้นสนุกมาก หลังจากงานนั้น ประพันธ์และแม่อุไรก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันทุกคืน แม่อุไรเป็นคนป๊อปปูล่า หนุ่มที่ตอมติดแม่อุไรก่อนหน้าต่างริษยาเขาไม่น้อย เนื้อความในจดหมายยังเอดูเคทฉันเรื่องการมีเมียฝรั่ง เขาพรรณนายืดยาว ทั้งยังบอกว่าผู้หญิงสยามงามแลดีกว่า ฉันเห็นว่าแม่อุไรเปลี่ยนความคิดเขาจากตอนแรกไปเยอะทีเดียว และในจดหมายต่อมายังมีข่าวที่น่ายินดีอย่างการที่เขาได้แต่งงานกับแม่อุไรแล้วตั้งแต่วันที่ 18 ก่อนหน้าประพันธ์บอกกับคุณพ่อว่าเขามีความรักกับแม่อุไร คุณพ่อท่านก็เอะอะโวยวาย
พ่อไม่อยากได้ผู้หญิงอย่างนางมาทำสะใภ้ เพราะผู้หญิงอย่างนางเคยรู้จักผู้ชายมากหน้าหลายตา
หากเป็นเช่นนั้น พ่อก็คงเสียดายพ่อไปเสียก่อนแล้ว
หากเจ้าชิงสุกก่อนห่ามแล้ว พ่อก็สิ้นคำจะพูด
หลังจากนั้นคุณพ่อท่านก็ได้ไปสู่ขอแม่อุไรให้ ซึ่งหลวงพินิจก็ยอมยกให้แต่โดยดี หลังจากจัดงานแต่งงานกันเองที่บ้าน ทั้งคู่ก็ได้ตกลงกันไปฮันนีมูนที่หัวหิน การฮันนีมูนของพวกเขาดูไม่ราบรื่นนัก หลังจากกลับมากรุงเทพได้3 อาทิตย์ เขาก็เขียนจดหมายมาสาธยายความทุกข์ของเขาเสียยาวเหยียด
ถึงเพื่อนรัก บ้าน คำนี้ควรเป็นคำที่ไพเราะที่สุดสำหรับมนุษย์ อนิจจา ฉันนี้เป็นคนอาภัพ ฉันไม่ได้รับความสบายใจจากคำที่เรียกว่าบ้านเลย ที่ฉันต้องรีบกลับมาจากเมืองเพชรบุรี เหตุเพราะหากขืนต่ออีกสองสามวัน ชาวเพชรบุรีคงได้เห็นฉันทะเลาะวิวาทกับเมียกลางเมือง
เรามาช่วยกันจัดบ้านดีกว่า มันน่าสนุกน่าดูเลย
ฉันไม่ใช่บ่าวที่จะแบกหามเครื่องเรือนให้คุณ ดิฉันเป็นลูกผู้ดี ไม่เคยต้องยกข้าวยกของเอง
ประพันธ์กล่าวว่าเขาทำอะไรก็ดูขัดใจแม่อุไรไปเสียทุกอย่าง จดหมายฉบับใหม่ตามมาในเดือนต่อมา เนื้อความช่างน่าเศร้า เขากล่าวว่าแม่อุไรแท้งลูก หลังจากหายเจ็บ แม่อุไรก็เปลี่ยนไปเป็นลำดับ หล่อนเริ่มเที่ยว และชอบไปเที่ยวคนเดียว ไม่ยอมไปกับเขา จนเขาเริ่มมั่นใจว่าหล่อนหมดรักเขาแล้ว ห้างร้านต่างๆเริ่มส่งใบทวงเงินมามาก จนเขาเงินไม่พอจะจ่ายให้แม่อุไรอีกแล้ว
นี่หล่อน ใน1 เดือนหล่อนสร้างหนี้ให้ฉันตั้ง1,500 บาท ฉันใช้จนไม่มีปัญญาจะใช้แล้ว หล่อนต้องหยุดฟุ่มเฟือยเสียที
ก่อนจะมาแต่งงานกับดิฉัน ทำไมคุณพี่ไม่สืบสวนเสียก่อนว่าดิฉันใช้เงินอย่างไร
พ่อบอกแล้วว่าหล่อนไม่คู่ควรกับลูก ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อจะช่วยลูก
ต่อมาไม่นาน หนังสือพิมพ์ก็ลงแจ้งความว่า ฉันจะขอไม่รับผิดชอบหนี้ที่ภรรยาเป็นคนก่อ จะขอรับผิดชอบที่ฉันเป็นผู้รับรองชื่อเท่านั้น แม่อุไรเห็นก็โกรธมาก เขาเองก็ไม่รู้จะเถียงอย่างไรว่าเขาไม่ได้ลงแจ้งความนั้นเลย ต่อมาแม่อุไรก็ลงแจ้งความกลับบ้าง เขาตามไปหาแม่อุไรที่บ้าน เพราะสืบทราบมาแล้วว่าคุณพ่อของเขาเป็นคนลงแจ้งความนั้น
แม่อุไรออกตัวฉันเถอะฉันเป็นคนของความนั่นฉันสืบแล้วว่าเป็นใคร
คุณอุไรไม่สบาย คงออกมาพบประพันธ์ไม่ได้ค่ะ
และในคืนวันนั้นเอง คุณหลวงเทพปัญหาก็มาหาเขาที่บ้าน ทั้งสองพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องแม่อุไรด้วยเช่นกัน
บ่ายวันนี้ฉันเห็นแม่อุไรเที่ยวเล่นอยู่กับพระยาตะเวนนคร และหมู่เมียทั้งสองก็ดูสนิทสนมกันมาก
โอเค ฉันจะเตือนเมียฉันให้
พระตะเวนนคร ท่านไม่ใช่คนดี ชื่อเสียงของท่าน หล่อนคงพอทราบมาบ้างว่า ใครที่สนิทสนมกับท่าน ไม่เคยรอดมาอย่างไม่ด่างพร้อย หล่อนกลับมาหาฉันเถิด มาบ้านของเรา แลอยู่กินกันอย่างดีตามประสาผัวเมีย
เช้าวันต่อมา ประพันธ์ได้รับจดหมายของเขาที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ อีกทั้งยังเห็นพระยาตะเวนนครกับแม่อุไรขับรถผ่าน และจงใจสนิทสนมกันอย่างเปิดเผย หลายวันต่อมาข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั่วว่าแม่อุไรกับพระยาตะเวนสนิทสนมกันอย่างเปิดเผย จนแทบจะเป็นผัวเมียกันแล้ว ในวันหนึ่งปลายเดือน คุณหลวงเทพปัญหาจึงมาหาเขาเพื่อบอกข่าว
แม่อุไรได้ไปนอนค้างบ้านพระยาตะเวนนคร คุณจะทำอย่างไร
ฉันขอให้คุณหลวงเป็นธุระจัดการเรื่องการหย่าให้ฉันได้หรือไม่
ได้
หลังจากนั้นหลวงเทพปัญหาก็ได้ดำเนินการเรื่องการหย่าให้จนในที่สุดก็สำเร็จ ประพันธ์ได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง ประพันธ์เพิ่งเขียนจดหมายมาหาฉัน บอกเล่าเรื่องราวหลังจากเป็นโสดว่าสุขกายสุขใจเพียงใด เขาเล่าต่ออีกว่า หลังจากที่แม่อุไรหย่าขาดจากเขา ก็ได้ไปกินอยู่บ้านพระยาตะเวนนครอย่างเปิดเผย แต่พระยาตะเวนมีนางบำเรอแล้วถึง7 คน นางหวังว่าจะไปเป็นนางสู่วินชาของพระยาตะเวนกระมัง แม่อุไรอยู่ที่บ้านพระยาตะเวนก็โดนกลั่นแกล้งสารพัด มีปัญหาไม่เว้นวัน จนต้องหนีกลับไปอยู่บ้าน
น้องอุไร น้องเลิกงอนพี่แล้วกลับมาอยู่กับพี่เถิด พี่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีน้อง กินไม่ได้นอนไม่หลับ พี่จะซื้อบ้านให้น้องหนึ่งหลังเลยนะ
น้องก็รู้ว่าพี่ดีกับน้องที่สุด
ส่วนประพันธ์นั้นก็ได้ย้ายตำแหน่งการทำงานมาเป็นผู้ช่วยเจ้ากรมโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ทางเสือป่า เขาได้เข้าประจำกรมม้าหลวง ต่อมาในงานเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา เขาบรรยายว่าสนุกมาก พระยาตะเวนเองก็สนุกเช่นกัน เพราะเมื่อวันที่หนึ่งมีการเต้นรำ พระยาตะเวนไปกับลูกสาวที่ชื่อส่องแสง และหล่อนก็ยังมีเพื่อนอีกหนึ่งคนชื่อแม่สร้อย แม่สร้อยเข้าตาพระยาตะเวนตั้งแต่แรกเห็น
แม่สร้อย
นี่เพื่อนร่วมโรงเรียนของลูก ชื่อแม่สร้อย
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องพิธีรีตองหรอก ฉันพอใจหล่อน ฉันอยากให้หล่อนมาเป็นเมียฉัน
หลังจากนั้นพระยาตะเวนนครและแม่สร้อยก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างสนิทสนม ต่อมาหลายเดือนแม่อุไรก็มาหาเขาที่บ้าน
คุณหลวงขอรับ แม่อุไรมาหา
ได้แล้วฉันไม่ถีบ หล่อนมีอะไรหรือ
พูดยากนัก ดิฉันผิดไปแล้ว ผิดมากตั้งแต่ต้นจนปลาย ถึงคุณหลวงจะเกลียดชังดิฉันเพียงใด คงไม่เท่าดิฉันเกลียดชังตนเอง ครั้นคุณหลวงจะเกลียดชังดิฉันปานใด ดิฉันอยากขอความกรุณาของคุณหลวง ช่วยชุบเลี้ยงดิฉันอีกสักครั้ง ดิฉันเห็นคุณหลวงเป็นที่พึ่งเดียวของดิฉัน
กล่าวไปเช่นนั้นคงไม่ได้ บ้านของหล่อนเล่า บ้านที่พระยาตะเวนนครให้หล่อนไปไหนเสียแล้ว
แม่อุไรเล่าความอึดอัดคับใจอย่างละเอียด เธอเล่าว่าพระยาตะเวนนครหลงแม่สร้อยมาก ยกบ้านที่เคยให้เธอและของที่เคยให้เธอให้แม่สร้อยไปจนหมด ครั้นจะกลับไปยังบ้านของตนก็กลัวจะเสียรัศมี เหตุเพราะเคยร่อนวาจาไว้ว่าฉันจะไม่มาขอพึ่งพาอาศัยพ่ออีก
หล่อนมาขอโทษคุณพ่อท่านเสียเถิดแม่อุไร เสียมาคุณพ่อคงอยากให้แม่อุไรกลับไปอยู่กับตนเหมือนกัน
ประพันธ์รีบเขียนจดหมายมาหาฉันได้ใจความว่าแม่อุไรได้แต่งงานใหม่แล้วกับหลวงพิเศษผลพานิชซึ่งเป็นพ่อค้าผู้มั่งมี ซึ่งเป็นโชคดีของหล่อน หลวงพิเศษนั้นรูปร่างไม่ใช่เทวดาถอดรูป แต่ใจคงหวังให้เข้าลักษณะขุนช้าง ถึงรูปชั่วใจช่วงเหมือนดวงเดือน ซึ่งเขาเองก็ได้พบรักกับนางสาวศรีสมาน ลูกสาวพระยาพิเศษเสวก เขากับหล่อนได้พูดจาคุ้นเคยเป็นที่ต้องใจกันแล้ว เขาเขียนต่อมาอีกว่าหากฉันกลับไปยังกรุงสยาม เตรียมตัวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเสียเลย
ข้อคิดคือ 1. ไม่ควรทำตัวเจ้าเล่ห์ หลอกจับเนื้อต้องตัวผู้หญิง 2. ไม่เลี้ยงลูกแบบตามใจเกินไป เพราะอาจทำให้ลูกเสียคน 3. รักเดียวใจเดียว ไม่ทำตามนิสัยเจ้าชู้เหมือนพระยาตะเวนนคร